สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ ที่เห็นอยู่เป็นไผ่ข้าวหลามกาบแดงค่ะ ชุดนี้นะคะทางสวนขุดมาชำลงถุงนะคะ อายุยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลย อายุยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะ แต่ว่าสังเกตว่าเขาแทงยอดออกมาได้ ได้เร็วนะคะ แล้วก็รากมาเร็วค่ะ สังเกตได้เลยว่าสองถุงนี้รากมาแล้วนะคะ ถุงนี้ก็มาแล้วเช่นกัน ซึ่งยอดใบเพิ่งจะแทงออกมาได้ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ารากของเขามาแล้ว ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับความชื้นนะคะ ด้วยสภาพอากาศแล้วปีนี้ค่อนข้างที่จะมีฝนตกลงมาบ่อยนะคะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว การขุดเหง้ามาชำถุงนะคะ ในช่วงของอากาศที่ชื้นนะคะ ก็คือชื้นแต่ว่าไม่แฉะนะคะ เรานำมาชำถุงการติดต้นนะคะ การแทงรากออกมาก็ถือว่าทำให้เกิดรากเร็วอยู่พอสมควรนะคะ ไผ่แต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์ค่ะ การขุดเหง้าชำถุงนะคะ จะมี เขาเรียกว่าความชื่นชอบนะคะของแต่ละสายพันธุ์ที่ต่างกันค่ะ ไผ่บางตัวขุดเหง้ามานะคะ ก็ชำในช่วงอากาศที่ร้อนๆนะคะ จะทำให้ต้นพันธุ์แทงรากแล้วก็แทงยอดใบใหม่ออกมาได้เร็วค่ะ ไผ่บางตัวก็ถ้าเป็นอากาศที่ร้อนนะคะ ก็จะทำให้ต้นพันธุ์นั้นยุบตายไปได้เลยค่ะ ความแตกต่างของไผ่แต่ละสายพันธุ์นะคะ จะมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควร ตัวนี้เป็นไผ่ข้าวหลามกาบแดงค่ะ ซึ่งทางสวนขุดมานะคะ แล้วก็ตัวนี้อยู่ในสแลนนะคะ ก็คือไม่โดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่โดนแดด ก็คือได้ได้แสงแดดหรือว่าความร้อนไม่เยอะมากนะคะ ทำให้ต้นพันธุ์อาจจะแทงยอดออกมาได้เร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละพื้นที่อีกเช่นกันค่ะ